อย่างที่โอบอกไว้นะคะว่าในช่วงนี้ค่ะจะมาหาตัวช่วยนะคะ ที่ทำให้ผิวสวยใสไร้ริ้วรอยเพื่อเสริมเฮงกันค่ะ และตอนนี้นะคะโออยู่กับคุณอีฟธิติพรค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังและโภชนาการค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณโอค่ะ
สวัสดีค่ะคุณอีฟคะมีวิธีไหนบ้างคะที่จะทำให้ผิวสวยใสไร้ริ้วรอยแล้วก็อ่อนกว่าวัยอะคะ
ค่ะจริงๆก็มีหลายวิธีเลยนะคะแต่ถ้าเราอยากผิวสวยใสไร้ริ้วรอยเนี่ยอย่างแรกเลยต้องมาทำความรู้จักกับ
ค่ะ
collagen
อืม
อีฟเชื่อว่าคุณโออาจจะคุ้นๆกับคำว่า collagen เพราะ
ใช่เพื่อทำให้ผิวหน้าเราเต่งตึงอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาทำความเข้าใจกับคำว่า collagen ก่อน
ค่ะ
collagen ก็คือเป็นโปรตีนหลักที่เป็นองค์ประกอบหลักของผิวหนังในร่างกายของคนเรานะคะเพราะว่าผิวหนังของคนเราเนี่ยจะประกอบไปด้วย collagen และอิลาสตินนะคะ
ค่ะ
80% ของผิวเลยแต่เมื่อเรามีอายุที่เพิ่มมากขึ้น
อืม
ร่างกายของเราเนี่ยจะมีการผลิต collagen และอิลาสตินได้ลดลงค่ะดังนั้นจะทำให้ผิวหนังของเราเนี่ยหย่อนคล้อยไม่เต่งตึงแล้วก็มีริ้วรอยมากขึ้นค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าเราอายุมากขึ้นล่ะคะเราอยากจะเติม collagen น่ะมีวิธีอะไรได้บ้างอะคะ
จริงๆมีหลายวิธีเลยนะคะอย่างเช่นการฉีด
ค่ะ
collagen เข้าสู่ร่างกาย
ฉีดเลยเหรอะคะ
ใช่แต่วิธีนี้จะค่อนข้างอันตรายนิดนึงค่ะต้องได้รับการฉีดจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นแต่เรามีวิธีที่ง่ายกว่านั้นค่ะก็คือการรับประทาน
ค่ะ อืม
collagen VQ10 ของเราค่ะ collagen VQ10 ของเราเนี่ยคือมีมวลโมเลกุลขนาดเล็กมาก เมื่อทานเข้าไปแล้วเนี่ยสามารถแตกตัวแล้วก็ร่างกายดูดซึมนำไปใช้งานได้เลยทันที
อืม
จะแตกต่างจากผลิตภัณฑ์ collagen ยี่ห้ออื่นนะคะที่มีมวลโมเลกุลขนาดใหญ่
ค่ะ
ซึ่งกว่าจะผ่านกระบวนการย่อยและดูดซึมเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณ
อืม
3-4 ชั่วโมงเลยค่ะ
อ
เรียกว่าเห็นผลไม่ทันใจ
ืม
แต่ตัวนี้คือ
ค่ะ
มวลโมเลกุลเล็กทานเข้าไปแล้วดูดซึมได้เลย เห็นผลทันใจได้เลยนะคะ แล้วตรงนี้คือเรามีรับประกันจากองค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกานะคะ
ค่ะ
หรือว่า
ค่ะ
USFDA ค่ะว่าทานเข้าไปแล้วเนี่ย มีความปลอดภัยสูง แล้วก็เห็นผลได้สูงชัดเจนเลย
อืม
เพราะว่าตรงนี้เรามีการการันตีเลยว่าจะสามารถเห็นผลในเรื่องของริ้วรอยเนี่ยภายใน 14 วันเลย
แล้วยังมีตัวอื่นที่เสริมกันให้มันผิวพรรณอะไรอย่างเงี้ยดีขึ้นแล้วก็ไร้ริ้วรอยอีกไหมคะ
มีแน่นอนค่ะ
ค่ะ
อย่างแรกเลยเนี่ยต้องแนะนำคุณโอเลยนะคะว่าเวลาคุณโอทาน
อืม
collagen เนี่ยต้องทานคู่กับ Vitamin C ทุกครั้ง
อา
ค่ะเพราะว่า Vitamin C เนี่ยคือจะไปช่วยกระตุ้นการสร้าง
ค่ะ
collagen ในร่างกาย
อ
อย่างนี้เท่ากับว่าถ้าเราทาน VQ10 เนี่ยเราได้ประโยชน์ถึง2เด้งเลยนะคะเพราะว่ามีการเติมจากภายนอกเข้าไปจากการทาน VQ10 แล้วก็มีการเสริมการสร้างภายในร่างกายจาก
ื ม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
Vitamin C ที่เรามีผสมในผลิตภัณฑ์ VQ10 อยู่แล้วค่ะเพราะว่า
ค่ะ
Vitamin C เนี่ยนอกจากจะช่วยเรื่องผิวพรรณแล้วเนี่ยก็คือยัง สามารถช่วยเรื่องริ้วรอยได้ด้วย ดังนั้นผลลัพธ์ของการทาน VQ10 เนี่ยก็คือจะมีได้หลายรูปแบบเลยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องริ้วรอย
ค่ะ
ริ้วรอยลึกๆเนี่ยก็คือจะตื้นขึ้น
ค่ะ
ส่วนริ้วรอยบางๆเนี่ยก็คือจะจางหายไป
อืม ค่ะ
และอย่างที่2ก็คือเรื่องความเต่งตึงกระชับของผิวพรรณ
อื
อย่างที่คุณโอทราบคือถ้าอายุเพิ่มมากขึ้นเนี่ยผิวหน้าเราก็คือจะหย่อนคล้อยลง
ค่ะ ใช่
ใช่ไหมคะจะมีเหนียงยานๆที่คออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมตรงนี้
แต่ถ้าเรามีการทาน VQ10 อย่างต่อเนื่องแล้วนะคะจะพบว่าผิวหน้าเราจะมีการตึงกระชับขึ้นใบหน้าเราคือจะเป็นรูป
ค่ะ
V shape ได้เลยโดยอัตโนมัติเลยนะคะ
อืม
ค่ะซึ่งตรงนี้ก็คือไม่ต้องไปพึ่งเลยศัลยกรรมราคาแพงและนอกจากเรื่องของความเต่งตึงของผิวพรรณแล้วนะคะยังช่วยเรื่องรูขุมขนด้วย
ค่ะ อื
ถ้าอายุมากขึ้นรูขุมขนเนี่ยก็คือจะใหญ่ขึ้นและหนาขึ้นไม่กระชับเหมือนเด็กๆใช่ไหมคะแต่ถ้าเรามีการทาน
ม ค่ะ อืมค่ะ
VQ10 อย่างต่อเนื่องรูขุมขนจะกระชับเล็กลง
ค่ะ
ผิวละเอียดใสเหมือนผิวเด็กเลย
นอกจาก collagen แล้วก็ Vitamin C ที่พูดถึงที่ทานให้เสริมกันแล้วก็ได้ผลดียังมีตัวอื่นอีกไหมคะ
ในผลิตภัณฑ์ VQ10 ของเราก็คือจะมีสารที่มีประโยชน์อีก2ตัวนะคะก็คือ
ค่ะ
Vitamin E แล้วก็ตัว Co enzyme Q10 ค่ะ
ค่ะ
Vitamin E นี่คืออย่างที่เราทราบกันว่าจะช่วยเรื่องความชุ่มชื้นของผิวพรรณใช่ไหมคะยิ่งสาวผิวแห้งเนี่ย
อืม ค่ะ
อย่างมีลูกค้าหลายท่านเลยที่ผิวแห้งแต่ถ้ารับประทาน Vitamin E เข้าไปเนี่ยจะทำให้ผิวมีความชุ่มชื้นตามธรรมชาติ
อืม ใช่ ค่ะ
ค่ะแล้วก็ยังมี Co enzyme Q10 ตัวนี้ก็คือเรียกว่าได้เป็นซุปเปอร์อาหารผิวอีกตัวหนึ่งนะคะเพราะว่าช่วยเรื่องการทำงานของหัวใจเมื่อหัวใจมีการสูบฉีดเลือดดีเนี่ยจะทำให้เลือดเราเนี่ยสามารถนำออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ดีขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ อ
ตรงนี้เรียกได้ว่าเพิ่มประสิทธิภาพของการชะลอวัยได้อีกทางหนึ่ง
ืม ค่ะ
ค่ะ
คือทั้งหมดทั้งมวลก็คือเป็นอาหารเสริมที่เสริมกันแล้วได้ประสิทธิภาพดีที่สุด
ถูกต้อง
ยังเป็นโมเลกุลเล็กๆอีกอย่างนี้ใช่ไหม่คะพูดมาทั้งหมดแล้วเนี่ยวิธีการทานล่ะคะทานยังไง
ใช ใช่ค่ะ วิธีการทานนะคะก็คือแนะนำให้ทานวันละ1เม็ดนะคะก่อนนอนค่ะเพราะว่าช่วงเวลานอนเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่มีการดูดซึมสารอาหารได้ดีที่สุดเลยนะคะหรือถ้าลืมเนี่ยก็อาจจะทานช่วงท้องว่างก็ได้แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากเห็นผลเร็ว 1เม็ดไม่พอค่ะก็คือแนะนำให้ทาน2เม็ดได้เลย
ค่ะ อืม อืม อืม
จะยิ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ให้เห็นผลได้เร็วมากขึ้น
ผลล่ะคะจะเป็นยังไงอะ
อย่างที่กล่าวมาช่วงแรกนะคะก็จะขอสรุปอีกทีแล้วกันนะคะว่า
ค่ะ
collagen นี่คือช่วยเรื่องอะไรได้บ้าง
อืม
หลักๆเลยเนี่ย collagen ก็คือช่วยเรื่องผิวพรรณ
ค่ะ
เรื่องริ้วรอยเป็นเรื่องสำคัญริ้วรอยเล็กๆก็คือจะจางหายไปริ้วรอยลึกๆก็คือจะตื้นขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ
ผิวพรรณก็คือจะมีการตึงกระชับขึ้นนะคะ
อืม
ไม่หย่อนคล้อยหน้าเป็น V shape สวยงามค่ะแล้วก็เรื่องรูขุมขนด้วย
ค่ะ อืม
รูขุมขนก็คือจะมีการกระชับทำให้ผิวหน้าเนี่ยกลับไปละเอียดเหมือนผิวเด็กอีกครั้งหนึ่งและที่สำคัญอีกเรื่องนึงค่ะก็คือช่วยเรื่องสิว
อืม ค่ะ
รอยดำรอยแดงของสิวก็คือจะจางหายไปหรือว่าคนที่มีรอยหลุมสิวลึกๆอะค่ะก็คือจะตื้นขึ้น
อืม ค่ะ ตื้นขึ้น
เพราะว่าร่างกายก็คือสามารถสร้าง collagen ได้ในร่างกายขึ้นมาทดแทนในส่วนที่ผิวหนังหายไป
อื ม ค่ะ โอ้ ถ้าอย่างนั้นนี่เรามีใครที่จำกัดการทานไหมคะต้องทานได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่หรือว่าทานได้ทุกเพศทุกวัยยังไง
จริงๆการรับประทานตรงนี้คือสามารถทานได้เลยนะคะเมื่อ
ค่ะ
เริ่มวัยรุ่นหรือว่า
อื
คนไหนที่อยากจะมีผิวพรรณที่สวยงามความสวยความงามก็คือสามารถแนะนำให้รับประทานได้เลย
ม ค่ะ
ช่วงแรกก็อาจจะทานก่อนเป็น2 เม็ดนะคะประมาณ14 วันแต่หลังจากนั้นก็คือสามารถทานได้เม็ดเดียวแล้วก็เมนเทนไปเรื่อยๆใช่ค่ะและนอกจากเรื่องความสวยความงามแล้วนะคะ
ค่ะ ก่อนนอนอื ม ค่ะ
collagen เนี่ยยังเป็นองค์ประกอบหลักของผมขนเล็บกระดูกและข้อต่อด้วย
อืม อ๋อ ค่ะ
ค่ะจะเห็นได้ว่าเมื่อเรามีอายุมากขึ้นเนี่ยทำไมเราถึงมีอาการปวดแข้งปวดขาปวดเข่าใช่ไหมคะเพืราะว่าน้ำในข้อนะคะที่ป้องกันไม่ให้กระดูกมันมีการเสียดสีกันเนี่ยมันมีการลดลงแต่ถ้าเรามีการทาน
อ ม ค่ะ
collagen ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะยิ่งไปช่วยเสริมสร้าง
อืม
ให้ร่างกายมีการสร้างน้ำหล่อเลี้ยงในข้อแล้วก็กระดูกจะไม่มีการเสียดสีกันนะคะดังนั้นคือสามารถแนะนำให้ผู้สูงอายุทานได้ด้วยค่ะ
อ
จะทำให้อาการปวดข้อปวดเข่าลดลงแล้วก็ผมขนเล็บเนี่ยมีความ
ืม
สวยงามแข็งแรงแล้วก็ดกดำขึ้นตามธรรมชาติค่ะ
โอเคน่าสนใจมากเลยนะคะและถ้าใครจะสนใจนะคะอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ VQ10 นะคะโทรมาได้ที่ 02 ค่ะ 290 3999 ค่ะและตอนนี้นะคะเราต้องขอบคุณคุณอีฟมากๆเลยขอบคุณนะคะ ส่วนช่วงหน้าค่ะเราจะมีผู้ใช้จริงนะคะเกี่ยวกับ VQ10 เรามาพูดแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์กันพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าพบกันค่ะ